อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดอยู่จังหวัดอยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดอยู่จังหวัดอยู่จังหวัด
สนองนี้สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนทุกท่านกันนะครับ วันนี้ก็พาพี่ทุกท่านมาอยู่กับ Forging Wilds เกมนี้ผมคุ้นๆว่าเอาอีกแล้ว กูลืมอัด
ไอ้สัส
ประทานโทษกันด้วยครับพี่ท่านไหนยังไม่ดูเกมจากช่องผมก็วันนี้ก็ขอมาเล่นให้ดูแล้วกันเนาะยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไงวะในเกมนี้นะอ่ะพี่ๆครับมาออกมาน่าจะฟักพักและพี่ๆก็ไม่ได้อัดนะครับว่าจะอัดเล่นเกมอื่นตลอด ตารางการจ่ายตัวถูกตัวแพงตามหน้าจอครับพี่วายแบบนี้นะครับไอคอนทอนี่คือตาม scatter เนาะ วายตีเหล็กวายตีเหล็ก ความไม่แน่นอน5เต็ม5เดี๋ยวผมพาพี่ทุกท่านมาอยู่กับการปั่นนอก นิดหนึ่งนะครับตามธรรมเนียมช่องเรานอกก่อนในตามนะจ๊ะ อ่ะไม่มีอะไรตามระบบ ฟีเจอร์มีโอ้โหแพงว่ะอย่างนี้เดี๋ยวขอลดนิดหนึ่งนะครับพี่ๆโอเคครับ ผมขอเอา10แล้วกันได้เห็นภาพก่อนอ่ะพี่ๆครับซื้อแบบธรรมดาอยู่ที่700ไม่ใช่775เท่าอ่ะโอเค แบบธรรมดาอยู่ที่75เท่าแบบซุปเปอร์อยู่ที่เท่าไหร่วะ โอ้โห550เท่านะจ๊ะพี่ๆผมขออ่ะให้ดูประมาณนี้แต่ผมจะขอ มาแบบประมาณนี้นะได้เห็นภาพเห็นน้ำเห็นเนื้อนะครับ เอาแบบธรรมดาไปก่อนครับพี่ๆท่านไหนยังไม่เคยดูเกมนี้ก็ลองมาศึกษาพร้อมสนองนี้แล้วกันนะพี่ๆนะว่าวายตีเหล็ก Forging Wilds เล่นยังไงวะเกมนี้ เฮ้ย ทำไมเหมือนกูเคยเล่นวะ หรือว่าไม่เคยวะพี่ๆแป๊บนึงนะ เคยหรือเปล่า เคยบอ ไม่เคยมา เกมหรือเกลือวะเนี่ย อันนี้คือเกมหรือเกลือวะเนี่ยเฮ้ย ทำไมมันกากขนาดนี้วะ
ไอ้สัส
ไม่เคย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  ภาพไม่คุ้นน่าจะไม่เคย แต่เกลือแต่เกลือเลยแต่เกลือเลย ผมขอมาแบบ super spin กันพี่ผม550เท่าแพงซ่าน จุดที่เราต้องลุ้นคือ Y ใช่ไหมะ แล้ว Y ไปอยู่แถวสุดท้าย ก็ไม่ได้ช่วยฟงติงอะไรสิครับแบบนี้ วายออกแล้ววายค้างไหมหรือว่ายังไงผมไม่ค่อยเข้าใจมันฟักเท่าไหร่ วายมา วายมา วายค้างบอ เอ้าเดี๋ยวค้างเดี๋ยวไม่ค้างอะไรวะ ค้างไหมครับ โอ้ ไม่มีมันคือมันหมุนถึงระดับหนึ่งมันจะหายไปนี่น่ะ เอาจริงด้วยครับพี่หมุนถึงระดับหนึ่งมันจะหายไปนะครับวายเนี่ยมันไม่ได้ค้างตลอดเด้อ ไม่เท่าไหร่พี่ อ่ะฟาปินเพิ่มมาครับผม แต่ผมมองว่าไม่ค่อยจะ เฟี้ยวสักเท่าไหร่นะ ก็ว่าทำไมไม่เคยมีคนขอให้ผมเล่นเกมนี้เลยวะอ๋อผมเข้าใจแล้วมันไม่ค่อยจะแจ่มแจ้งเนาะ เจนเฟเอ้าแตกเฉยวะเฮ้ย
เหมือน
มันจะเบาเนาะแต่พอมันเข้าดอกหนักๆโอ้โหมันล้นนะพี่ๆมันล้นเละๆเลยนะ เอาครับพี่วันนี้กับทาง Forging Wilds ช่างตีเหล็กในตำนานของเรา เอ้าคิดว่าจะโดนแดกแต่เฟือกแตกได้ยังไงวะ
ไอ้สัส
ผมว่า ส่วนตัวผมนะผม เล่นถึงตอนนี้ผมว่ามันยังดูไม่ง่ายนะแม้ว่ามันจะแตกผมก็ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ต้องเจอช็อตแบบจังๆนะครับวันนี้มี10ผมให้ประมาณสักประมาณ7พี่ๆครับประมาณ7ดูไม่เกลือแน่นอนเกมนี้ไม่เกลือหรอกถ้าเกลือมันไม่แตกขนาดนี้ได้
ไอ้สัส
ท่านไหนยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดูยังไม่เคยลองและอยากจะตามก็ปักหมุดนะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามีเกมใหม่อะไรเดี๋ยวผมจะจัดกันให้หน่อยเนาะประทานโทษกันด้วยที่ลืมเล่นเกมนี้ให้ดูนะครับวันนี้ไปก่อน